ซีทุกคนครับ ป้ามาจิพามาเที่ยวไร่โชคชัย ไร่โชคชัยมีที่แนวดีๆสุดยอด นี่ พายอยากได้บักพร้าวพายอยากได้อย่างมาเอามาชม มากินมาเบิ้งเขาชมไร่โชคชัย มีหลายๆอย่างหลายๆแนว
มีมีเบอร์โทรพร้อมนะคะ
มีหลายอย่างนะนะเนี่ยมายายมา
หมากไฟค่ะหมากไฟ
บ่บ่มาจะฟ้าไปเก็บโอ้ย
อันนี้ปลูกได้จักปีแล้วป๋า
ว้ายนี่มันจะสามปีเลยสามปีผ่าน
อ๋อ
เวลามันจะเลี้ยงโอ้ยกินกับเขาเนี่ยผู้เฒ่ากินกับเขาเนี่ย หน่วยหนึ่งกินข้าวหมดเป็นก้อน พอมันหวาน
อีกอีกจักเดือนป๋าค่อยสิเก็บเกี่ยวผลิตได้
เดือนหน้านี่แล้วนี่เดือนหน้านี่แล้วนี่มันเป็นว่า
เดือนหน้าเดือนหน้าค่ะ เอฟ ซี
ยายมันรู้ได้กินกับหน่วยเดียวนี่แม่มันรู้ได้กินกับข้าวหมดเป็นก้อน
เดือน เดือนหน้าเดี๋ยวเฮาสิมามาอีกนะคะเนาะให้บักไฟสุกเนาะ
เออเออนี่ละเนี่ยเนี่ยเลี้ยง ทางเหมือนมีอยู่สิบกว่าต้นนี่แม่นมันเขาก็เป็นหมากอันนี้
อ๋อ
นี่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 
อืม
พันไงพ่อมันเป็นพันหน่อยดิ
อืม
พันบางไงทอปติน
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ทางนั้นก็ดก
นี่
ทางนั้นดกดกเคียนท้องนี่ข้างล่างนี่ ส่วนมากเขาจะเกิด เห็ดผอ
อ๋อ
แล้วก็ย่ามนั้นมันใหญ่ เอาจักจันมาปล่อยแต่จักจันอยู่
อืม
จักจันอยู่แล้วเวลามันจักจันมันสิไข่ทำนี่มันก็ขึ้นมาห้องอยู่นี้
อื
เวลามันต้นใหญ่เปรียบเทียบมันต้นใหญ่
ม อ๋อ
มันแม่ว่าใหญ่
แล้วแล้วตะเคียนทองนี่ อ่า ความพิเศษของเขาคืออิหยังป๋าเขาเอาไปใส่ในแบบใด
เขาตะเคียนทองนี่เขาไปเฮ็ดไม้อ่าโซฟามันจะออกดำๆคือไม้บักไม้ไม้บักเกลือวานเฮาเนี่ย
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
แกนมันสีดำตะเคียนทองซุ่มมันอยู่น้ำห้วยที่มันมีผีอันแม่อันนี่ยังคนบ่
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยตะเคียนทองนี่ละนี่ละ
อ่าโอเคนะคะตะเคียนทองเนาะ
สุดยอดสุดยอด แม่แม่ยูรี่นี่สิว้ายเป็นไรโชคชัยหมดแล้ว นี่ละฝีมือของผู้ผู้เว้าอยู่นี่ละ
นี่แตงค่ะพี่น้อง
โครงการเฮ็ดเอง
ป๋าอันนี้เขาเอิ้นแตงหยังป๋า
อันนี้เขาเอิ้นบักแตงเอียงน้อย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 ทบตีนแตงขี้ไก่หนาพันให้ขี้ไก่นั่น
อ๋อ คืองามแท้ป๋าปลูกจังใดเอาอีหยังใส่
โอ้ยที่แรกก็เอาดินอยู่หันมาใส่ ใส่แล้วก็หดน้ำ เอาดินมาหดน้ำแล้วก็เฮาเหน็บเหน็บเลยมัน
อ๋อ
มันสิมาอยู่ย่าสิเอาอยู่นี่มาอีกสองร้อยถังสองร้อยสี่สิบถังย่าสิออกแบบอยู่ระยอง
อืม โอ้
สองร้อยสี่สิบถังเชียงสิปลูกแนวทางสิเบิด หอนแพร่มันมา
จักหน่อยก็เป็นหมากเนาะ
แม่น ผู้ใดตกทุกข์ได้ยากมาขอปูญาได้เลยมามาชมปูญาบ้านี่ นี่
มาส้มปูยาพี่น้อง
ปูญา ปูญาเด้อนี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อส้มปูญานี่ญาปทุมมา ปูศรีโทเพิ่นบ่อยู่แล้วปูศรีโทขึ้นไปอีกแล้วเพิ่นจะเที่ยวไปเที่ยวมาให้ญาเป็นผู้ดูแลในให้นี่นี่
อ๋อ อ๋อ
คันผู้ใดอยากถึงเลขมาขอพรเพิ่นได้
จ้ะ
ไปมา สิพาไปเที่ยว
อืม
ความดงของเขา ผู้ใดมามื้ออื่นมื้อฮื้อสิบ่ให้ซื้อ พันป่าลูกป่าคันผู้ใด มาเอาฝนตกลงสิให้ซื้อกิโลละร้อยเศร้าบาทนี่ เออนี่ละข้าไปชม ปูปลาทั้งไทยและย่ายหัวหันคนนี้วังน้ำเย็นตา นี่มันเป็นที่ไปที่มา
ค่ะ
ญาปทุมมาเพิ่นอยากได้ซื้อนี่
ค่ะ
เสียชื่อกันซื้อนี่เพิ่นจะให้ลุงเรื่องในเจริญการเงินการงาน
อ๋อ
ตั้งเพิ่นตั้งให้
ค่ะ วังน้ำเย็นตาอุ้ยม่วนบ่พี่น้อง
แมน นี่เอานี่เอานี่ปูปลาเพิ่นเบิ่งล้นนี่ เพิ่นน่ะปูปลาเพิ่น
โอ้ ยเบิ่งดูพี่น้อง
เห็นไหน ความอุดมสมบูรณ์ของหญ้า
เบิ่ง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 
เพิ่นอุดมสมบูรณ์
อู้
เอาไว้ละปลาปลาปลาอยู่นี่เว่าบ่ถือของเปล่าบ่ถือสิบ่ได้เด้
โอ
ซีดเบ็ดไป้ได้ก็บ่ได้คันว่าบ่ถือคอเพิ่น
อื ม
เออ ถ้าบ่ผู้ใดสิมามือวางมือสองมือมีแม่ยายหนึงขอสิทธิ์ สิทธิ์จังได๋ก็ให้จักตัว จังได๋มันก็บ่กินเบ็ด
อืม โอ้
นี่นะนี่นะนี่
พี่น้องขาเบิ่งสระเบิ่งความสวยงามของสระเนาะ
เออ อืม
เบิ่งโลดพี่น้องต้นบักพร้าวอยู่ริมสระ
อืม นั่นละอย่างซั่น
ตาอ่อนซอนบ่พี่น้อง
มาสิพาไปชมนี่
น้ำของป๋านี่ป๋าจัดการแบบใดที่ว่ารดต้นไม้แล้วมันบ่มีผลกระทบเนาะ
เออเลี้ยงเลี้ยงเอาน้ำเอาน้ำมาปูทำไมในน้ำเอามาจากสาไง
จ้ะ
สาไงผุนคุดไก่สามไร
สาใหญ่ที่ว่าเย็นตาที่เฮาไปถ่ายมาเมื่อกี้นี่นะคะเนาะ
เออวังน้ำเย็นตาล บ้านเลี้ยงน้ำเย็นตามก็แลนมากขึ้นขึ้นไปนี้
วังน้ำเย็นตาเนาะ ค่ะ
ขึ้นไปนี้แล้วเขาจะค่อยปล่อยลงไปหดต้นไม้
อันนี้คือแท่งน้ำระบบน้ำของพ่อนะคะ
เออ
ของป๋าโชคชัยเนาะ
เออแมนแมน
เบิ่งโลดพี่น้องมูลค่าสิหลายส่ำใดว่าเหล็กมันหลายส่ำใดหรือว่ามันมีจักชั้นเนาะ
อันค่าสร้างเขาแสนหนึ่ง
ค่ะ
ทำไมตะกี้ตะกอนมันไม่ไฟฟ้าเอาเครื่องเข้ามาปั่น
ค่ะ
ค่าสร้างเขาแสนหนึ่งมันสูง
ค่ะ
ยี่สิบสามเมตร
ค่ะ
บ้านนี้ซื้อเล็กซื้อนั้นมันตกตกสามแสน
ค่ะ
แทงน้ำเสียนก็แสนสอง
ค่ะ
พูดน่ะก็จะหมดหลาย
แม่น
บาทที่นี่ ตะกี้ตะกอนบ่รู้จ่อน้ำมันดานเอาน้ำมันดานคืนไปใส่
ค่ะ
คืนไปแล้วน้ำมันดานมันไม่ได้ลงกันน้ำมันปิวลงบาทที่นี่
ค่ะ
หินปูนกัดต้นไม้ตายที่เบิดบริเวณนี่
ค่ะ
เฮ็ดบ่ถือสูตรแบบนี้
ค่ะ ฟังไว้นะคะ
อย่าเฮ็ด
พี่น้อง
เออเออ
เอฟซี เนาะผู้ใดที่เป็นมือใหม่นะคะ
เออเออ
ที่อยากเฮ็ดการเกษตรแล้วใช้น้ำบ่อบาดาลเนาะ
แม่นให้มาถามให้มาถามมาไล่โชคชัยนี้
ค่ะ ค่ะ
อันต้นชมพู่ ทั้งหมดมีสี่ต้นตายสองนี่ต้นหนึ่งอยู่นี่ตาย
ค่ะ
เออนอนหินปูนมันตกลงมาใส่
อืม
ใบร่น ตายเด้อหินนี่หินปูนตะกี้ว่าจะปลูกมันเป็นห่มมันมุ่งตัวนี้มันบ่ล่ะ
อืม
บาดที่นี่มันเกิดมันตกลงมาคือใบหยองตายที่เมื่อหินปูน
อืม
แนะนำคนมาหลายแล้ว
อืม
แนะนำคนมาหลายแล้วว่า หินปูนมันจะกัดต้นไม้แต่คนไปเฮ็ดน้ำไปน้ำก็ตายโอ้ตายโอ้ความหมายนั่น
อืม
อันคือคือปลูกอันมะพร้าวนะเอาปลูกมะพร้าว ให้หันต้นมันไปตะเวนออก
ค่ะ
หันต้นไปตะเวนออก
ค่ะ
หันต้นไปตะเวนออกทุกต้น ความความความต่ำของมันให้ให้หนึ่งลง
ค่ะ
อ่าหนึ่งลง
ประมาณจักองศาป๋า
หกสิบห้าองศา
หกสิบห้าองศาค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียเอาไม้เปรียบเทียบให้ฟังนะเอาไม้หาไม้เปรียบเทียบให้ฟังองศา
ค่ะ แพ้วนะคะพี่น้องเนาะ
เออนอหนึ่งมาคุยกันที่สอนวิธีปลูก
ค่ะ
ขันปลูกสองปีห้าเดือนว่าเป็นหมากไข่ดา
ค่ะ
นี่หกสิบห้าองศา
การันตีโดยป้าโชคนะคะ
นี่นี่นี่หกสิบห้าองศาประมาณหนึ่งประมาณสำนี้
อ๋อหกสิบห้าองศาประมาณนี้นะคะพี่น้อง
เออเนี่ยอวยตะเวนออกทุกต้น
อืม
คือลำต้นของมันมันจะบ่บิด
ค่ะ
นี่มาเบิ่งคล้ายๆมันบ่บิดแบบนี้นี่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 เด้อ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ เอฟ ซี นี่
ค่ะ
นี่ลำลำต้นของมันบ่บิด ขาลำต้นมันบิดคือเคลียเกี่ยวต้นไม้มันถือว่าเป็นหมากให้เฮา
ค่ะ
เออ โอ้มันเป็นหมากดกขนาดนี้เดี๋ยวนี้มันมันเหมือด
อันนี้ อันนี้คือความรู้นะคะเนาะ
เออนี่ความรู้
ความรู้ ความรู้
อันนี้พันธุ์ข้าวนี่บ่เออแต่ผู้สั่ง
ค่ะ
หันมาเอาไว้ไว้นี่ตั้งนี่เดือนสองเดือนไปหาก้อนสงกรานต์นี่ที่ขายราคาห้าสิบบาทแต่คนตกลงขายแพงดิเพราะมันเหมือดไปน้ำดิ
ค่ะ ค่ะ
นี่ละนี่ละอย่างแนะนำเอสซีมาเบิ่งสิละ
ค่ะ
มาศึกษา ว่าปลูกสองปีครึ่ง มันเปลี่ยนก็เป็นหมาก
อันนี้อันนี้ป้าปลูกได้จักเดือนแล้วคะ
เออ ใส่
เนี่ยพันธุ์บักพร้าว
อันนี้มันก็ร้อยวัน
ร้อยวัน
เออแล้วสามเดือน
อ๋อ สามเดือนค่ะพี่น้องเบื้องต้นบักพร้าวอายุสามเดือนเนาะ
สามเดือนมันจะออกนอ เออลูกสามเดือนกว่าเออ
นี่ได้ประมาณนี้นะคะ อายุสามเดือนป๋าบอก
คันปลูกซ้ำนี่ส่วนมากมันจะเข่าล็อกที่เฮาคิดไว้
ค่ะ
ล็อกที่เฮาหมายหมายถึงอย่างไรที่ หนึ่งมันจะต้นมุกตะน้อย
ค่ะ
คันเอาต้นใหญ่ไปแล้วระดับเม็ดขึ้นไปแล้วมันจะจ้อยอย่างนั้นล่ะ
โอ
มันจะบ่
้
อ้วนบ่ยัง
ถ้าสมมติว่าเราปลูกเบี้ยประมาณนี้มันสิใหญ่เร็ววะเถาะ
คือ เออ ใหญ่ไว้มันอ้วนน้องมันจะอ้วนเฮาปลูกเฮาปลูกได้
โอ้ ค่ะ
ขายเวลาเอาไปเงี้ยวๆไปเป็นเจ็ดสิบแปดสิบเซนเพียงเอแล้วมันจะอ้วนยากแล้วมันจะมันมันจะความอุดมสมบูรณ์มันจะบ่เป็นหมากง่าย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นี่แหละผลเสียของมัน
อันนี้ตรงนี้ที่ป้าเพาะเพาะไว้นี่ป้าได้ใส่ปุ๋ยได้ใส่หยังบ่ค่ะ
บ่ได้ใส่คือใส่ทรายอย่างเดียว
โอ้ใส่ทรายอย่างเดียวค่ะพี่น้อง
นี่ใส่ทรายทรายนี่หมายคือว่าให้ให้มันซับน้ำ
อ๋อ ค่ะ
ให้มันซุ่มตลอด
อ๋อ
เขามันซุ่มตลอดนี่ปวกมันจะบ่ลง
ค่ะ
เขามันแห้งปวกมันลง
อ๋อ
เออ มันซุ่มนี่ปวกมันมันมามาความซุ่มดิ
ค่ะ
มันชุ่มตลอดมันก็นอออกหากินมันก็อุดมสมบูรณ์นี่มันก็อุดมสมบูรณ์
อื ม
ขันใส่ก็ใส่เกลือว่านเกลืออย่างเดียวเกลือนี่
อ๋อ
ที่ทำให้เขาผิวเขียว
อ๋อ
บ่เกิดโรคเพลี้ยไฟนี่แหละเกลือ
ค่ะ
เกลือก็ใส่เทียงสองเทียงนี่นี่
อืม
นี่ละนี่ละ
ความต้องการของเขาก็คือเกลือเท่านั้นแม่นบ่ค่ะป๋า
คันเอา แมนเกลือท่าน
โอ้
บาทที่นี่ คันมันปลูกต้นน้อยมันก็มุกระบาดต้นมันก็เตี้ย
ค่ะ
คันเจ้าคือเจ้าไปปลูกนี่ ต้นมันสูงแล้วมันบ่เตี้ยเด้บาดมันก็สูงเด้บาด
ค่ะ บัดนี้ให้ถามแน่ประสบการณ์ของป๋าที่ปลูกบักพร้าวมานี่ ตลาดต้องการสูงแม่นบ่ค่ะป๋าคือขาย
ตลาดต้องการสูงขึ้นแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ของเฮาพอขายบ่ค่ะป๋า
บ่พ่อขายนานี่มือมือนี่เขาว่าจะมาเอาร้อยสองร้อยมาต้องสอดดินสองร้อยหน่วยเดียว
ค่ะ บ่
อ่าสามสิบบาทที่มีอาจจะขี้มพร้อม
ค่ะ
อืมมันจะเป็นเงินเดือนเขาว่า
อ๋อก็เลยบักพร้าวของเฮานี่ก็เลยมีความต้องการสูงแม่นบ่ค่ะป๋า
เออต้องการสูงไผอยากร่วมโครงการเข้ามา
ค่ะ
มาศึกษามาหาความรู้มา
ใครอยากร่วมโครงการมาหาป๋าได้นะคะเนาะ
แม่นมันเห็นบ่นี่
ค่ะ
เขานอใหญ่บ่พุ่นนี่เห็นบ่เห็นบ่เขานอใหญ่
ค่ะ
นี่ละ
งามอีหลี
เออนอใหญ่
มีแต่นองามๆพี่น้องค่ะ
บาดนี้
พันพันบักพร้าวเนาะ
เออ นี่มีแต่เกลือ
ค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดสนใจนะคะเนาะก็มาได้เลยนะคะ บ้านโน่นบักคาเนาะอ่าทางออกไปบ้านสุรินทร์นะคะ
มโนคา
ค่ะ ออกมาจากบ้านโน่นกกคาประมาณจักจักร้อยเมตรป๋า
ออกจากโลคาประมาณจะ
กิโลบ่ โล
เครื่องโลเครื่องโล
เครื่องโลอะ
เครื่องโลก็